สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ Martinelli Army RTG อี พี ที่ ยี่สิบเก้า มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆในช่วงเทศกาลบุนเดสลีกา Team of the Season วันที่ สอง นะครับโอ้โหเมื่อวานได้มีเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะ ทำให้ผมซึมพอสมควรเลยนะ ถึงแม้ว่าจะได้โอโคชาปิดท้ายนะครับ ก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่แต่เมื่อวานนี่คือนั่งทำ quest ปั่น อี เอ็กซ์ พี เอาเลเวลไปแลกอย่างเดียวแล้วก็แทบจะหมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวได้ไปลองเล่นกันนะครับ ในส่วนของ อิมลิกลาบ็อกแฟตแบ็กนะครับแต่เก้าสิบสอง ตัวนี้นะที่จะลงมาแทนเบนจามินไวท์แล้วก็เจเจโอโคชากองกลางตัวรุกคนใหม่ประจำทีมนะครับก็ยังไม่ได้ลองเท่าไหร่เลยนะจากที่ได้เล่นไปเมื่อวานไม่กี่ตายังไม่มีผลงานยังไม่มีประตูไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปลองกันอีกทีนะครับรวมถึงดาบิดเดเกอาที่ลงมาเพื่อช่วยค่าเกมให้กับทีมมาด้วยนะ FUT Cheap Coins ร้าน FIFA Cheap Coins เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูใน เอส บี ซี กันก่อนนะครับ วันนี้ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลองเล่นบุนเดสลีกา Team of Season ครับดูแต่ผมไม่มีตัวไปเล่นเลยเพื่อนๆ ผมไม่มีการ์ดจะไปย่อยแล้ว ถ้าเกิดสมมติผมอยากมีตัวไปเล่นเนี่ยไอ้ดีหลักกับผมเพิ่งแลกมาโก้ร้อยไปเก่งนะ เก่งเลยแหละไอ้มาโก้ร้อยผมเอาไปแบกในโหมดไอ้ Team of Season ครับอยู่แต่คือมันเสียการ์ดเยอะไงเพื่อนๆนะเพื่อนๆลองนึกสภาพดูว่าเพื่อนๆจะต้องเสียการ์ดตั้ง แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด เพื่อจะเอาไปเล่นในโหมดครับอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่ค่อยคุ้มไงเพราะว่ามันการ์ดมันเยอะกว่าแล้วที่ได้กลับมามันน้อยแพ็กการันตีมันดูเหมือนจะดีแต่คือมันออกตัวดีๆยาก ถ้าไม่ได้เอามาใช้ในทีมหลักอ่ะผมก็ไม่เชียร์ว่าให้ทำเพื่อจะมาเล่น cup นะแล้วก็วันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวมานะครับก็คือทางด้านแซดกานาบี้นั่นเองนะครับเด็กเก่าอาร์เซนอลคนนี้นะดูน่าใช้ด้วยนะครับ high medium ขาขวา สี่สี่ นะครับเพื่อนๆ stat เก้าสิบสามนะเท่ากับมาโก้ร้อยเลย แล้วก็ดูว่าทางว่าจะเก่งด้วยนะ ยิงคมมากนะเพื่อนๆเห็นแบบนี้นะครับ สี่สี่ ก็จริงแต่ไม่ว่ามีปัญหาเราก็พอแล้วล่ะสำหรับการเล่นปีกขวานะครับมีความเร็วส่งดียิงดีนะครับแล้วก็ท่าดีใจสุดเท่ด้วยนะเป็นเหตุเจ็บง่ายมีเล่นท่านะครับยิงไกลดีแล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้านะครับขาดเทในเรื่องการยิงยิงข้างเท้าไปถ้ามียิงข้างเท้านี่แจ่มเลยกานาบี้ค่าทำอยู่ที่ สองแสนนะครับเพื่อนๆนะใช้ squad rating แปดสิบหก กับ แปดสิบแปด ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะจริง แต่ถ้าใครอ่ะที่เปิดได้ตัวบุนเดสลีกาแจ่มๆอ่ะแล้วจะไปเก็บไอ้พวกเนี้ยมาเล่นเป็นตัวลิงก์เนี่ยก็คือได้สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวบาเยิร์นแล้วก็ตัวดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ในส่วนของ Team of the Season Challenge ห้า ที่ได้ เอ็กซ์ พี เนี่ยมาแล้วนะครับเพื่อนๆ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี เลยนะ อย่าลืมมาทำนะครับวิธีการจัดทีมก็ทีมชาติเดียว สิบเอ็ด ตัวครับอ่าเรียบร้อยหาแล้วเย้ ได้มาเป็นแพ็คบุนเดสลีกาแปดด้วยนะครับหนึ่งอันนะเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับได้แปดสิบสามคูณสามด้วยขอบคุณครับเฮ้ยอันนี้ขายได้ด้วยนี่ อ่า แปดสิบสามคูณสาม เฮ้ย Team of the Season เฮ้ย what <laughs> yeah come on เปิด อี พี ยี่สิบเก้าได้สุดๆจริงๆ เฮ้ย ยังไม่ได้เล่นสักเกมเลย มาไงอะเพื่อน เอาแล้วได้ปีกขวาจริงๆอย่างที่ต้องการ วู้นักวิ่งที่เล่นบอลได้นิดหน่อย เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว อี พี ยี่สิบเก้าเฮฮาปาจิโกะแน่นอนนะครับเพื่อนๆมุสซาดีอะพี่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมาไงอะฝรั่งเศสนี่แทบกั้นหายใจเลยเพราะว่ามันเหลืออยู่แค่สามตัวนะครับก็คือทางด้านคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูโคโลโมนี่แล้วก็มุซาดิยาบี้แค่สามตัวเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่ใช่โคโลโมนี่ก็ดีใจมากแล้วครับไม่ต้องไปถึงทางด้านเอ็นคุนคูก็ได้นะหูสุดยอดไปเลยอะขอบคุณครับเพื่อนๆอย่างนี้ต้องปรับทีมกันอีกยาวที่ผายลิงก์ยังไงเนี่ยโอ้ยตายแล้วเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมก่อนเดี๋ยวค่อยคิดละกันลองใส่ดิยาบี้ลงไปในตำแหน่งปีกขวาตรงนี้นะครับแต่มันต้องเล่นปีกซ้ายป่ะตัวเนี้ยมันต้องเล่นปีกซ้ายเว้ยถ้ามันเล่นปีกขวาผมว่ายิงลำบากเพราะว่ามันขาซ้ายมาร์ตี้ไปเล่นขวาแล้วก็ดิยาบี้ไปเล่นซ้ายยากจังเอางี้เอางี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดเลยดีกว่านะครับในเรื่องการจัดทีมผมว่าเราเอาดิยาบี้ไปลองเล่นในโหมดบุนเดสลีกาครับดีกว่าเพราะว่าผมจัดทีมเอาไว้บ้างแล้วด้วยนะครับนี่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 คือหน้าตาทีมในบุนเดสลีกาครับของผมนะครับนี่ผมมีดิยาบี้ตัวทองอยู่พอดีเลยนะครับขายกลับไปไม่เอาแล้วตัวนี้ <laughs> ขายไปอืมแล้วก็อัปเกรดไปเป็นตัวใหม่ตัวนี้เลยนะครับ อืมสวยได้ไหมทีมในการเล่นบุนเดสลีกาครับของผมถ้าเกมที่เหมาะสมที่สุดรู้สึกเหมือนว่าเขาจะใส่ sniper กันไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองพอใส่ sniper แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับมุสซาดิยาบี้นะ Attack Positioning เพิ่มเป็น เก้าสิบเก้า นะครับ Shot Power เก้าสิบแปด Long Shot เก้าสิบห้า Volley แปดสิบเก้า ยิงจุดโทษหกสิบสี่นะครับแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของค่า Jumping ก็เป็น เก้าสิบสอง ด้วยนะครับเพื่อนๆ Strength หกสิบสี่ แล้วก็ Aggression เก้าสิบเอ็ด นะครับแหมปีกซ้ายแบบแจ่มๆไปลุยเกมแรกกันเลยครับเพื่อนๆ Team of the Season ครับนะอย่าตื้อมากนะโอเคโอเคเอ้ยเขามีดียบี้เหมือนกัน <laughs> เมื่อวานนะผมมาเล่นใช่ป่ะผมเจอคนจัดทีม full พรีเมียร์ลีกมาเล่นอยู่เลยอ่ะจริงๆอ่ะมันมันยังจัดเล่นได้นะครับทีม full พรีเมียร์ลีกอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ quest แล้วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นอ่ะอย่าลืมจัดทีม full บุนเดสลีกามาเล่นนะครับไม่งั้นมันไม่ผ่านอะไรเลยนะเพื่อนๆต่อให้ชนะก็เถิดอ่ะนะครับ
So far, but neither side has played with enough quality to pose.
โอ้ยอยู่เล่นบัตจัดให้ลูกแรกใน อี พี ยี่สิบเก้า เปิดมาอย่างสวยนะคะยูเล่นบันเตอร์โล Team of the Season โอ้ยยิงมันตีนดีจริงๆนะยูเล่นบันใช้ได้ใช้ได้เพื่อน
Well, here we can see it again, and it starts with the ball over the top.
โอ้ ชิปมาลูกนี้ สวยงามสุดๆนะครับ โอ้สองศูนย์ยูเรียน อุ้ย อุ้ยฟูคุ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  ยูเรียนบานพระเอก <laughs> ยิงไม่เป็นใครเลยนะยูเลียน เฮ้ย โอ้โหคนเดียวเลยเหรอ อ่า ผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าดียาบีเป็นยังไงเพื่อนๆไปต่อครับเพื่อนๆกับเกมที่สองนะวันนี้ก็จะยิ้มแย้มกว่า อี พี ก่อนนะเพราะว่า อี พี ก่อนเนี่ยค่อนข้างซึม อ่ะนี่คือทีมที่สองที่ผมเจอนะครับก็ยังไม่หนักมากเท่าไหร่นะ อ่ะทำอะไรอ่ะ
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greatest...
โอ้ยดียาบี้ลูกแรกในสโมสรนายทำอะไรอ่ะเพื่อน นี่เป็นไงหล่ออยู่นะเพื่อนๆคนนี้ เท่ว่ะเท่ว่ะเหมือนเขาไม่เล่นนะครับถ้าไม่เล่นก็ออกไปเถอะเพื่อนนะ นายจะเข้ามาทำไมอ่ะ นายอย่าบอกนะว่านายจะมาเอา อี เอ็กซ์ พี เฉยๆจากการเล่นให้จบห้าเกมอ่ะ ไม่เอานะเพื่อน
Oh, that's a pass of high quality. And a goal! He's put it away!
อืม
A celebratory moment!
เสียเวลา โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย มึงไปทำ เอส บี ซี ข้างในเหอะเก็บ อี เอ็กซ์ พี อ่ะเขาไม่เล่นนะครับเพื่อนๆเกมนี้นะเดี๋ยวตัดไปตอนจบเลยแล้วกันนะครับ นี่คือทีมที่สามที่ผมเจอนะครับก็ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะเพื่อนๆโชคดีจังเลยที่ไม่เจอคนโหดมากนะเพื่อนๆยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับว่าจะชนะได้นะต้องได้แหละต้องได้แหละ
Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch. Stuart. Oh, Derek, what a great opportunity.
ฟุกุกฟุกุก <laughs> ว้า
Vital interception. Is it going to be?
โอ้ยคุณครู เห็นคุณครูสร้างปาฏิหาริย์กายกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับสองศูนย์ไปเลย
Nkunku in position.
โอ้ยเอ็นคุณครูตัวทอง จัดให้อีกจัดให้อีกว่าไงเพื่อนฮัลโหล เอ้ยไปให้ตกใจนิดนึง ทำลายขวัญกำลังใจของคู่แข่งนะครับ โอ้โหยิงมันตีดีจริงนะไอ้คุณครูนะครับ
Well, it could be on for him here.
โอ้โหโดนยิงเสาแรกเปปู โอ้โหอยู่เล่นบานแม่งสุดๆจริงๆเพื่อนๆเจมเลยอ่ะตัวเนี้ยผมว่า A plus ว่ะ โหดมากเลยอ่ะ ดูมันยิงแต่ละลูกดิผมกดเขียวก็ติดง่ายด้วย ตัวเหมือนจะหนาๆนิดนึงนะแต่ว่าพริ้วอยู่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องการยิงอาจจะไม่เร็วมากแต่ว่ากลางลุกกับหน้าต่ำเนี่ยแจ่มๆเลย การส่งการส่งยูเลียนบันก็โอเคนะ ยูเลียนบันแม่ง ดีจัด อุ้ยลูซิโอเฮ้ยปั๊มบอล ปั๊มบอลเต็มๆเลย เอ้าใบเหลือง <laughs> ใบเหลืองเฉย
Stop a goal scoring opportunity. I'm with the referee.
<laughs> What
I'm not sure it was clear cut.
ใบเหลืองจริงดิ <laughs> อุ้ย กลายเป็นว่าช็อตเมื่อกี้ทำให้เราไม่เสียประตู โอ้บอลเต็มๆกรรมการหนูเดียบี้เร็วมากครับเดียบี้เดียบี้เดียบี้เดีย บี้
Well, I have to say, I thought.
แดง
It really wasn't a great effort,
โอ้โห ยูเลียนบันยิงตึงกว่านี้อีกเดียบี้ โอ้โหเล็งตั้งนานแดงเต็มๆเลยนะครับ
Jamie Leveling.
เน้นไปหน่อยเน้นไปหน่อย
Possession lost, intercepted. Nkunku.
ฟุกุก
Attempting the through ball.
ฟุกุก
A goal! And I'll tell you
<laughs> หาไปเลย
very few would lay a glove on them.
จากลูซิโอที่ช่วยเซฟในลูกเมื่อกี้นะครับ ฟุกุกฟุกุกเก่งครับฟุกุกเก่งมากเลย
Five one it is.
ฟุกุกก็ดีเกมที่สี่ let's go
For football
อย่าไม่แพ้เลยนะวันนี้
conditions.
เอ๊ะซอมเมอร์กาดิโออันนี้เริ่มโหดแล้วครับคิมมิชมาเน่คูลูโมนี่โอเคมาโก้ร้อยด้วยนะ โหดโหดกว่าสามทีมที่เราเจอก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับมาดูกันว่าชนะได้อยู่หรือเปล่า
On to Nkunku.
ฟูกุ
Just the ideal start.
ฟูกุตัวแบก <laughs> เรียกเอาจริงเอาจริงฟูกุไม่เอาจริง
And the action underway once more, and the onus is on the bee's knees to
ไม่ต้องทำแล้วตูรามอ่ะฟูกุนี่แหละ ไหวอยู่
Diaby.
ฟูกุ <laughs> ฟูกุเอาอีกแล้วเพื่อนๆสองศูนย์ อุ้ยจูนเป็นเรื่องแห่งตัวทองทำงาน เดียบี้อุ้ยเร็วจีจ้าสุดๆ เฮ้ย เดียบี้ ได้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ปฏิมากรรมกันอีกแล้วนะครับทีมผม เสร็จอย่างนี้เสร็จอยู่เล่นบาลไม่ไม่เคยพลาด บอกแล้ว บอกแล้วอยู่เล่นบาลไม่เคยพลาดครับจบเกมที่สี่นะคะ ไม่มีปัญหาเพื่อนๆสำหรับวันแรกนะครับก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ครบมาเป็นห้า win แล้วนะจริงๆวันนี้ผมได้มาสี่ win นั่นแหละแต่ว่าผมเล่นไป win หนึ่งแล้วตั้งแต่วันก่อนแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมาด้วยนะของรางวัลจาก win ที่ห้านี่ก็จะได้เป็นแปดสิบสาม double pack หนึ่งอันนะครับเหลือเวลาให้เล่นอีกตั้ง ห้าหก วันนะมาเก็บอีกห้า win แบบสบายๆวันละ win ยังได้เลยเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงได้เปิดแพ็คการันตีบุนเดสลีกา Team of the Season กันนะไปแปดสิบสาม double pack ไม่ได้นะครับเป็นตัวทองนะ อย่าบอกนะว่าแปดสิบสามจริงๆ ตามสูตรมาจริงๆเลยนะเพื่อนๆโอ้โหไม่สามารถจัดให้ ดี บี ลงเล่นได้นะเพื่อนๆแบบ chem เต็มอะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะใช้แค่ chem จุดเดียวเนี่ยใช้ไปก่อนได้เออโดยการเอามาแทน เจ เจ โอโคชาพอปรับปุ๊บอย่างเงี้ยผมก็จัดทีม front three ลำบากอยู่ดีนะครับงั้นระหว่างเนี้ยผมขอเอาไว้เป็นตัวสำรองก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ ดี บี นะมันแนวรุกสามตัวผมมันยังยืนกันสวยอยู่ไงเนี่ยเพื่อนๆลองดูสภาพทีมผมตอนนี้ใช่ปะถ้าผมเอา ดี บี มาเนี่ยผมต้องเอา ดี บี แทนซอนมากกว่านะครับเอา ดี บี แทนซอนไม่ใช่ว่าแทนโอโคชานะครับอาจจะได้แต่ผมก็เสียดายซอนเหมือนกันเพราะว่าซอนก็ยังเล่นค่อนข้างโอเคเลยนะระหว่างนี้ก็เก็บไปก่อนแล้วกันขอลองเล่น futchamps ให้จบก่อนนะครับเผื่อว่าเราจะได้ตัวบุนเดสตัวอื่นมาเราค่อยค่อยคิดที่จะเปลี่ยนทีมเพราะว่าผมไม่มีนักเตะบุนเดสลีกาเลยไงผมมีแบบ ดี บี โดดมาตัวเดียวเลยแล้วมันจัดแล้วเข็มไม่เต็มนะครับผมก็ยังยึดหลักเดิมว่าไม่ค่อยชอบทีมเข็มไม่เต็มเท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวเอาทีมนี้ไปเล่น futchamps เพย์ออฟกันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆในวันนี้นะไปเลยกันเลยครับ let's go
Here on the commentary gantry and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
อลิ ซอน โอเค โอเค โอเค
And we have action from the Champions Playoffs coming right up.
ไม่โหด มากครับในทีมเพื่อนๆมือใหม่แน่นอน นะครับหวังว่าจะชนะได้ นะ
Stuart, what are you trying to put?
Oh, Derek, big moment here.
อุ้ยมาคิซิโอหนึ่งศู
And just the ideal start.
นย์ วู้ฮู้
Superbly played by Bergkamp.
เชี่ยโดนตีเสมอกันควัน โอ้ ผ่านละ มาอีกแล้ว โอ้โห โดนนำไปเลยเป็นไงล่ะมึงมือใหม่ ตายแล้วโอ้ยอุตส่าห์นำก่อนนะครับตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ถ้ามีโบนุชชี่อยู่แล้วก็ใช้ได้ครับโอ้โห อะไรเนี่ยสามหนึ่งไปเลยโจโค นายเป็นใครเหรอเพื่อน
Well, this would help them get back into the game.
โอ้โหยิงขวาโคตรทุเรศเลยมึง ยิงขวาทุเรศจัดดีอะพี่ เลี้ยงบอลก็เลี้ยงดูดีอยู่นะซ้ายตายขวาล้อแรกนี่หว่า
Bergkamp.
โอ้แย่เลย
And reading it absolutely superbly.
เอา
And it's a double for him in this game. No way for the
อะไรวะเนี่ย
No wonder he's off celebrating.
สนุกสนานจังเลย โอ้ย
Trying to pick out a teammate.
ฮะ
Another goal! The lead grows to
อะไรอ่ะโอ้โหมันยิงเป็นเข้าเลยนี่หว่า
Oh, that's a really good run.
มาตี้ไล่กลับมาลูกหนึ่ง
Options are plenty. Diaby. Well, it
เดียบี้ไล่มาอีกลูกหนึ่ง We still can win.
They just keep believing.
<laughs> We still can win.
Do it now.
We still believe.
Fence. Could reduce the deficit.
เอ้ยยังได้อยู่ห้าสี่จริงๆ
Looked as though they were down. Not a bit of minutes left. And the margin just
อ่า
And you don't want to lose possession there. Martinelli. Will he finish?
เฮ้ย
Oh, a goal!
Yes.
We can call it the
Yes. ดีใจไปหน่อยนะครับ <laughs> ไปเลยเป็นไงล่ะ ผม comeback มาจาก ห้าหนึ่งครับเพื่อนๆ
Well, it has taken a Herculean effort for them to get back to level
ผมเปิด ultra attacking เล่นมาตลอดอะนักเตะผมแม่งวิ่งไม่ออกผมเปลี่ยนตัวสำรองลงมาครับ
Mateus Cunha. Diaby. It's not lost on them what a goal.
เฮ้ย มันเสียผม ไม่
Intervention, winning the ball back. Diaby. It has
เอาดิ เอาดิ
And this really takes your breath away. A
เฮ้ย
and a half.
เกมประวัติศาสตร์ comeback ห้าลูกนะครับ โอ้ย คนจะชนะยังไงมันก็ต้องชนะ โอ้โห เป็นไงล่ะเพื่อนๆอืม
Shaped it. A well-earned victory.
Passion Passion ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ let's go
Conditions. I'm Derek Ray, ready to bring you
โอเค โอเค อืม เป็นทีมแบบลาลิก้าผสมบุนเดสนะครับ แต่เขายังไม่มีตัว Team of the Season บุนเดสเลยนั่นน่ะ เป็นฮิมเมลกาเลโร่เหรอ
Depay. High quality defending.
ฮะ อะไรหมุนใส่ผมเฉย
Griezmann.
Can they forge ahead? They do! And you've got to say,
หนึ่งศูนย์
An incisive pass. Can he finish?
มาดิ
A goal! Sheer excitement! Level again here!
มาดิเพื่อน
Mbappe, he's in here.
มาดิ
Oh yes!
เอาดิ ขึ้นนำครั้งแรกในเกมนี้นะครับ
And the ball is
<laughs>
Thuram.
มาดิ มาดิเพื่อน
This could be it! And it is! He's done it! Surely a case of
ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
Well, here it is
สามหนึ่งอ่า โอเค ปิดกล่องนะครับ <laughs> ไปต่อนะครับอาริซอน โอเคเดียบี้ แล้วก็อเล็กซิสซานเชสเป็นกองหน้าด้วยนะครับ เอ็มบัปเป้ซานเชสเดียบี้เหรอแนวรุกสามตัวนี่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะเนี่ย อะ
Moving forward effectively. Can he give them the lead?
Yes เมื่อกี้เหมือนจะวิ่งชนกันนะ ซอนกับเป้อะ เนอะเหมือนไม่ได้คุยกันเท่าไหร่อะ <laughs> อ่ากอดกันละกอดกันละ แต่ว่าเอ้ยเมื่อกี้ขอโทษนะที่ไปขัดจังหวะกันนะ สุดท้ายก็มากอดกันเหรอหืม
Alexis Sanchez. Bruno Guimaraes. Mbappe. Guimaraes. Bennacer. Well, he was in the right place to intercept. Son. Surely.
อือหือสนั่น สนั่น <laughs> สั้นหึงบิน งานไวครับเพื่อนๆ วินที่สามโอเค โอ้ยเจอซอนยิงเมื่อกี้กรีนไปทีเดียวไม่เอาแล้วนะครับเอาไม่ต้องต่อเวลาเหมือนเกมที่แล้วแล้วนะครับ โอเค ดีเหมือนกัน เอาไปต่อ เกมนี้ถ้าชนะได้จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า โหดเหมือนกันนะเนี่ยทีมนี้นะครับอ่ะไปดูกันเลยกองหลังเป็นรามอสกับอาราโฮด้วยนะ นะครับคู่นั้นตึงอยู่นะสองคนนะครับ
Casemiro. Emerson. Martinelli. Can he put them in?
มาคิซิโอ
Is the amount passing it through?
ฮึบสองศูนย์
The teams separated by two Now, you cannot say they don't deserve it.
โอเค ไม่มีปัญหาแหละเพื่อนๆเกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วแหละนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ วงเล็บว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
Mbappe.
อุ้ย
Now Griezmann.
โอ้ยโดนไล่มาสองหนึ่งอีก หลังจากโดนสองหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนทางด้านเดียบี้ลงมาเล่นแทนเอปเป้นะครับเอามาเล่นปีกขวาลองดูนะครับ ระหว่างที่ยังไม่ได้ก็เปลี่ยนมาเล่นเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับ
Oh, maybe the equaliser.
อ่าดูมันส่งดิสองสองเลย
And he might be through here.
โอ้โหโดนยิงแซงนำเลยครับเพื่อนๆ ตายแล้วนะครับสองศูนย์ไม่พอสามสองอีก สองสองไม่พอสามสองอีกครับ แย่แล้วครับ
Martinelli.
แต่ว่าลาป๊อกมันจะแน่นกว่าเว้ยแต่แต่
Can they convert?
โอเค
Late excitement.
ยังไม่จบครับยังไม่จบสามสาม
An inability to keep hold of the ball there. Oh, that's a really good run.
เน้นพอไหมเพื่อนเน้นพอ
And he scored not once, but twice.
ไหมเพื่อน
They simply cannot stop him.
King of Extra Time ผมเอง
And no wonder he's enjoying himself.
วันนี้ชนะต่อเวลาเกือบหมดอ่ะมาเหอะ <laughs> อุ้
Well, here's the replay.
ยเพย์ออฟอะไรจะเข้มข้นขนาดนี้
Watch how he goes It's such easy, just a change of pace.
<clears throat> เน้นพอไหม ฮะ
And then the shot could not be
กว่าจะเข้าได้แต่ละลูกนะครับจบ คัดผ่านแล้
And so the final whistle here.
วเย
The visitors come out on top, Stuart.
้ โอ้ โหต้องมาลุ้นกัน ถึงต่อ
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
เวลา เลยนะครับ เพื่อนๆแต่ก็
Really competitive.
Emerson.
ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่เกมนี้ต้องต่อเวลาเท่านั้นเลยนะในวันนี้ โอเคถือว่านอนได้คืนนี้นอนหลับฝันดีแน่นอนนะครับ อี พี นี้ก็มีเรื่องราวดีๆมากมายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดคัพนะครับที่เล่นไปได้มาสี่ win เล่น Play Off ก็ได้สี่ win ครบแล้วนะครับแถมยังเหลือเกมให้เล่นอีกตั้งสี่เกมนะแต่ว่าผมไม่เล่นแล้วนะครับเพื่อนๆผมคงจะเอาแค่นี้เลยนะก็เดี๋ยวเก็บแรงไว้เล่นเป็น FUT Champ Final ดีกว่าเดี๋ยวผมเข้าไปออกอีกสองเกมแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดของรางวัล FUT Champ ก่อนจะปิด อี พี นี้กันเลยครับเรียบร้อยนะครับไปออกมาแล้วนะสองเกมนะครับเพื่อนๆกด End Play Off ตรงนี้ไปเลยนะถ้าเกิดคะแนนถึงยี่สิบแล้วเนี่ยก็กดได้นะเพื่อนๆนะครับเรียบร้อยนะครับของรางวัลก็เหมือนเดิมเลยนะอ่ะเปิดเลยของรางวัลเฮ้ย Team of the Season เฮ้ย ทุกคน อี พี นี้มันจะเพลงไปไหนเนี่ย ไม่จริง Come on นี่มันเป็นสัปดาห์ของผม สัปดาห์ของ ไอ ดี rtg ขอบคุณครับของรางวัลคัดฟู้ดเพื่อนๆ แล้วขายได้ด้วยนะ เย้ อุ้ยสมอพามทำงาน อุ้ยทำทีมให้ทั้งทีมเลยนะเนี่ยทำ full อาร์เซนอลได้เลยนะเนี่ย ขายได้หนึ่งล้านกว่าๆเลยครับเพื่อนๆตัวเนี้ยไม่ดิ หนึ่งจุดหก ด้วยไม่ใช่ หนึ่งจุดหนึ่ง เฮ้ยไม่เคยเปิดได้ตัวดีขนาดนี้มาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยยี่สิบเก้า อี พี อะครับเพื่อนๆเพิ่งจะเคยเปิดได้ตัวเกินล้านครั้งแรกนะครับทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับตอนนี้ยังไงก็ขอบคุณมากๆกับเพื่อนๆทุกคนที่มีความหวังนะครับว่าวันหนึ่งมันต้องออกตัวดีๆนะครับในที่สุดมันก็ออกตัวดีจริงๆนะสัปดาห์ที่แล้วผมพยายามจะเปิดนานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คต่างๆซาก้าผมก็ไม่ได้ซาลิบาผมก็ไม่ได้มาติเนลลี่ผมก็ยังเปิดไม่ได้นะครับแล้วผมก็จำใจเล่นต่อมานะครับแล้วก็มีวันนี้จริงๆนะครับสองตัวบุนเดสลีกาที่ได้เข้าทีมมาในวันนี้นะครับสุดยอดมากๆครับเพื่อนๆทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ผมคิดว่าผมคงต้องขายนะครับตัวนี้นะถึงแม้ว่ามันจะแพงขนาดไหนก็เถอะผมควรเลือกที่จะขายและทำทีมดีกว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอรับตรงนี้แล้วไปเปิดให้ครบกันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆและโกแพ็คอันสุดท้ายนะครับโอเคไม่มีอะไรแล้วพอใจแล้วครับขายเลยแล้วกันนะครับเดลิกเจอกันเพื่อนขอบคุณจริงๆนะครับที่จะช่วยทำทีมให้เรานะครับขอขายเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวผมก็จะเอาเงินก้อนนั้นที่ขายเดลิกส์ไปนะครับมาลองทำทีมดูและเล่นใน อี พี หน้านะครับเพื่อนๆสำหรับ futchamps Final นั่นเองนะครับวันนี้ก็คัดผ่านไปแล้ว อี พี สามสิบ คิดว่าต้องเป็น อี พี ที่สำคัญแน่นอนนะครับตอนนี้ทีมของเราก็เดินหน้าขึ้นเรื่อยๆนะ อี พี นี้ก็มีตัวใหม่มาถึงสองตัวเลยก็คือทางด้าน ดี บี ด้วย ดี บี นี่คือขายไม่ได้เดี๋ยวจะลองทำทีมดูนะครับเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าผมควรจะเสริมใครดีหรือว่าจะควรซื้อแบบนักเตะอาร์เซนอลตำแหน่งอื่นๆมาหรือว่าทำทีมบุนเดสผสมเอาเป้ออกเอาอะไรยังไงเงี้ยขอให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นช่วยเป็นแนวทางให้ผมหน่อยว่าผมควรทำไงต่อกับทีมนะแต่ว่าผมขอบอกก่อนเลยว่าตัวที่ผมจะไม่เปลี่ยนแน่ๆนะครับก็คือทางด้านมาร์ติเนลลี่ซอนฮึงมินนะครับมาคิซิโอลาป็อกซินเซนโกห้าตัวนี้ด้านซ้ายเนี่ยคือผมไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับแต่แต่ว่าด้านขวาเนี่ยได้อยู่นะครับหรือว่าผมควรจะทำทีมเอาดิยาบี้ลงมาไหมแล้วซื้อฟิมโปงมาอะไรแบบนี้ยังไงก็ช่วยแนะนำกันหน่อยละกันนะครับว่าเดี๋ยวใน อี พี หน้าค่อยมาว่าอีกทีละกันนะครับใน อี พี สามสิบ นะยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ก็ฝากเราติดตามด้วยนะช่วงเทศกาลบุนเดสลีกาก็ขอให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับมันยังไม่จบหรอกยังมีเวลาหลายวันอยู่ดีๆมันอาจจะมาแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองร้าน FIFA Cheap Coins เก่านะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FIFA 23 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี สามสิบ เร็วๆนี้ได้เลยครับเพื่อนๆสวัสดีครับ